สำหรับคลิปในวันนี้พี่เบนจะชวนตากล้องมือใหม่ทุกคนเนี่ยมาถ่าย Cityscape กัน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เคยดูซีรีส์ Cityscape ถ้าจำได้อะก็คือพวกเราอะจะพาไปถ่าย Cityscape ในกรุงเทพนั่นแหละ แต่ว่าสถานที่ที่เราคัดเลือกเข้ามาถ่ายในคลิปอะจะเป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถไปได้ ไม่ต้องทำเรื่องขอใครหรือว่าไม่ต้องติดสอยห้อยตามใครอะไรเงี้ย อยากจะไปถ่ายเมื่อไหร่ก็เก็บกระเป๋าแล้วก็ออกไปถ่ายได้เลย อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของ Cityscape ที่ทีม I Love to Go ทำขึ้นมาสำหรับคลิปนี้นี่เบนก็จะพาไปถ่ายกันที่เสาชิงช้า ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพอะเนาะที่แบบเหล่าตากล้อง Cityscape เนี่ยยังไงก็ต้องมาถ่ายที่นี่ ซึ่งคราวนี้เราจะขับรถไปกัน แล้วก็ไปหาที่จอดแถวแถวเสาชิงช้ากันเนาะแล้วเดี๋ยวไปดูว่าจอดรถที่ไหนสำหรับการเตรียมตัวก่อนที่จะออกมาถ่าย Cityscape เนี่ยก่อนอื่นเลยก็คือเราจะต้องรู้ว่าวันนี้พระอาทิตย์ตกตอนกี่โมง สามารถเข้าไปเช็คได้ที่เว็บอะไรก็ได้ที่จะบอกว่าวันนี้พระอาทิตย์ตกตอนกี่โมง เพราะว่าเราจะถ่ายหลังจากที่พระอาทิตย์ตกไปแล้ว อย่างวันนี้เนี่ยพระอาทิตย์ตก 6:30 เราก็จะเริ่มกดชัตเตอร์เนี่ยตั้งแต่ 6:30 ยาวไปเลยจนถึงทุ่มหนึ่ง เราจะใช้เวลาถ่ายกันแค่ 30 นาทีเท่านั้น แต่สำหรับพี่เบนเนี่ยจะไปถึงก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเราจะไปดูก่อนว่าเราจะถ่ายมุมไหนอะไรเงี้ยวางแผนไว้ในหัว แล้วก็พอถึงเวลาตอน 6:30 ก็คือเริ่มกดชัตเตอร์ยาวไปเลย ใช้เวลา 30 นาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปถึงที่เสาชิงช้าตอน 6 โมงเย็น ถ้างั้นเดี๋ยวเราขับรถไปจอดกัน แล้วก็ไปดูสถานที่กันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่จอดรถเรียบร้อยแล้ว ที่นี่ก็คือที่จอดรถโรงแรมศรีกรุงเทพเขาคิดชั่วโมงละ 30 บาท เบนก็มาจอดที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เสาชิงช้ากันไป ตอนนี้เราก็มาถึงที่เสาชิงช้าแล้ว เบนก็มาถึงตรงนี้ประมาณ 6 โมงเย็น เดี๋ยวเบนก็จะดูก่อนว่าเราจะถ่ายมุมอะไรดี เป็นการแบบเตรียมตัว แล้วเดี๋ยวพอ 6 โมงครึ่งเราก็เริ่มมากดชัตเตอร์กัน เดี๋ยวไปดูมุมก่อนนะ ตอนนี้เบนก็ได้มุมเรียบร้อยแล้ว คิดว่าจะมายืนตรงเกาะกลางตรงนี้แหละ ก็เป็นมุมเสาชิงช้ากับวัดสุทัศน์ ทีนี้แต่ก่อนที่เราจะไปเตรียมขาตั้งอะไรเงี้ยเบนก็ขอพล่ามสักนิดหนึ่ง เผื่อว่าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอ่ะ จะได้แบบรู้ว่าภาพ cityscape ที่ดีเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ข้อ 1 ก็คือต้องมีพระเอกในภาพ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยที่จะมาถ่ายก็คือเรารู้ว่าจะมีเสาชิงช้าเป็นพระเอกในภาพ ข้อ 2 ก็คือฉากหลังเนี่ยจะต้องส่งเสริมพระเอกของเรา แล้วก็ไม่มากวนพระเอกของเรา อย่างเช่นท้องฟ้าเนี่ยก็จะมีสีสันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยแบบส่งเสริมขับให้พระเอกเราดูแบบมีพลังมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ามีสายไฟรกๆอะไรเงี้ยมาบังก็ไม่ดี ข้อ 3 ก็คือมีน้อยให้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ ISO 100 ซึ่งเป็น native ISO เป็น ISO ที่ไม่มีการ expand นะ เราจะตั้งเป็น ISO 100 ทุกครั้งเลย ข้อ 4 ก็คือภาพเนี่ยควรจะชัดลึกทั้งภาพก็คือแบบชัดหมดเลย มันจะทำให้ภาพมันดูมีพลัง เมฆชัดตัวพระเอกในภาพชัดอะไรแบบเนี้ย ข้อ 5 white balance เนี่ยให้ถูกใจตั้งแต่หลังกล้องไปเลย หมายถึงว่าเวลาที่เราถ่ายเราก็จะปรับ white balance อะโดยที่ตาเราเห็นยังไงเราก็ปรับหลังกล้องเนี่ยเป็นแบบนั้น เพราะว่าเราอะต้องการให้ภาพที่เราเก็บอะตรงตามสิ่งที่ตาเราเห็นมากที่สุด ซึ่งเป็นว่ามันจะช่วยให้ภาพเรามันดูแบบเป็นธรรมชาติ แล้วมันจะสวยที่สุดเลย ข้อ 6 ข้อสุดท้ายก็คือแนวเส้นขอบฟ้าต้องตรง แล้วก็ไม่มี distortion ก็คือเราอะสามารถแบบเปิดเส้นระดับน้ำในกล้องอะเช็คก็ได้ว่าภาพมันตรงไหมแบบเราตั้งกล้องตรงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามันอุบัติเหตุจริงๆอะเดี๋ยวเราไปปรับแก้ใน Lightroom หรือ Photoshop เอาก็ได้ ก็มีทั้งหมด 6 ข้อที่จะเป็นคุณสมบัติของภาพ Cityscape ที่ดีสำหรับ Final Image ที่จะได้เนี่ยจะเป็นภาพแบบนี้ ซึ่งจุดที่เราจะยืนเนี่ยก็คือจะเป็นเกาะตรงกึ่งกลางของถนนน่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องอุปกรณ์กัน สำหรับวันนี้เนี่ยเบนหยิบกล้อง A7R Mark IV มา แล้วก็ใช้เลนส์ 16-35 f2.8 GM ซึ่งอันนี้จะเป็นเลนส์ Ultra Wide ก็เอามาใช้ถ่ายพวก Landscape Cityscape ได้ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขาตั้งกล้อง ตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้อง Manfrotto Befree Advanced Carbon Fiber เป็นขาตั้งกล้องน้ำหนัก 1.2 กิโลก็พกเอามาใช้ถ่ายข้างนอกได้ถ่าย city ได้ อย่างสุดท้ายก็คือรีโมทชัตเตอร์อันนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้น แต่ถ้าใครที่ไม่มีรีโมทอ่ะเราก็ใช้วิธีการตั้งเวลาถ่ายก็ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะต้องรอหน่วงเวลานิดนึงอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครที่ถ่าย land หรือ cityscape บ่อยๆนะเป็นว่าใช้อันนี้ก็สะดวกดี อันนี้เบนจะถ่ายเป็น RAW file เนาะ แล้วก็หลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาเข้าไป process ใน Lightroom ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกัน ทีนี้เรามาดูค่า setting กล้องกันเนาะ อันดับแรกก็คือเราจะปรับกล้องมาที่โหมด M นี่นะ ก็คือบิดมาที่ตัว M เนี่ย อันที่ 2 ก็คือค่า ISO เราจะเซตไว้ที่100 เพราะว่าเราตั้งบนขาตั้งแล้วก็มันจะทำให้ได้น้อยเนี่ยน้อยที่สุดค่ะก็เซตไว้เลย100 แล้วก็ค่า F ที่เบนก็จะใช้เป็น F11 มันจะได้เป็นภาพชัดลึกที่โอเคที่สุด แล้วก็ Speed Shutter ก็คือตามสภาพแสง ซึ่งอันนี้เนี่ย เราก็จะถอย Speed Shutter ลงให้แบบ Speed Shutter มันช้าลง พอ speed shutter มันช้าลง มันก็จะดูดแสงทำให้ภาพมันสว่างขึ้น การโฟกัสเนี่ยก็จะมาตั้งเป็น manual focus นะ เวลาที่เรากดชัตเตอร์เนี่ยกล้องมันจะได้ไม่โฟกัสใหม่ โอเค เสร็จแล้วเราก็โฟกัสไปที่ เสาชิงช้า อย่างเงี้ยนะ โฟกัสเลย โอเค ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เสาชิงช้าก็ชัดแล้ว ส่วนการจัดองค์ประกอบที่พี่เบนจัดเนี่ยก็คือแบ่งภาพออกเป็น3ส่วน ให้ถนนอยู่ส่วนหนึ่ง เสร็จแล้วส่วนท้องฟ้าก็อยู่ด้านบนปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เสาชิงช้าเนี่ยก็คืออยู่ตรงที่เป็นจุดตัด9ช่องอ่ะ อยู่ตรงเส้นเนี่ย เส้นจุดตัด9ช่องนี้ ต่อมาก็คือ set white balance เราก็เลือก white balance พี่เบนก็จะใช้การเซตแบบเป็นเคลวินนะ แล้วเราก็เซตแบบตามที่ตาเราเห็นอะว่าเราเห็นแบบเป็นสีอะไร สีตอนนี้มัน จะประมาณ เนี้ย เมฆมันจะ เทาๆหน่อย สีประมาณเนี้ย แล้วก็ดูซิ shift เป่า shift ไปทาง blue นิดนึง โอเค ได้สีประมาณเนี้ยที่ตาเห็นตอนเนี้ยนะ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ เราก็จะค่อยๆปรับมันไปเรื่อยๆ ตามที่ตาเราเห็น ตอนนี้เราก็ได้องค์ประกอบเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่เบนน่ะจะถ่ายแล้วก็ทำให้ได้ไฟรถวิ่งด้วย จะถ่ายไปหลายๆใบ แล้วก็รอจังหวะรถมากลับรถเนี่ย มันก็จะได้เป็นไฟแบบโค้งๆ รอบเสาชิงช้า แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาซ้อนกันใน Photoshop ตอนนี้เราก็กดไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ก็จะมีรถแบบว่ากลับรถมาเงี้ย แล้วก็กดถ่าย อันเนี้ยก็เป็นไฟที่ได้จากรถที่มากลับรถตรงโค้งตรงนี้ อันเนี้ยรถมาแล้ว เป็นไงได้ไหม เนี่ย ก็คือมันจะได้เป็นไฟโค้งๆอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกเส้นไฟเอาว่าเราจะเอาไฟเส้นไหน แบบเนี้ย แล้วก็กดไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่เรากำลังรอฟ้ามันจะเริ่มมืดลงเรื่อยๆนะ เราก็ต้องคอยดูนะ แล้วก็ปรับ speed shutter เพื่อไม่ให้ภาพของเรามันมืดเกินไป แม่มากลับรถแล้วอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่กลับว่ะ <laughs> เฮ้ยหลอกอ่ะ หลอกกันนี่นะ แต่จริงๆมันก็สวยนะ มันได้การสะท้อนไฟอ่ะ กลับรถแล้ว มา โอเค ก็จะได้ไฟแบบนี้ สวยอะ <laughs> การมาถ่าย Cityscape เนี่ยมันอาจจะต้องใช้ความอดทนสักหน่อยในการรอจังหวะ อย่างเช่นถ้าเราต้องการไฟรถวิ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องรอให้รถอ่ะมันกลับเงี้ยคอยดูไม่สามารถจะยืนน้ำลายยืดเฉยๆได้เป็นว่ามันก็สนุกดีมันได้ฝึกความอดทนไปด้วยอะไรเงี้ยจากการทดสอบการถ่าย cityscape หรือว่าพวก landscape ที่เป็นถ่ายมานะภาพที่มันจะได้ท้องฟ้าที่สวยที่สุดอ่ะมันจะอยู่ตรงประมาณผ่านไปแล้ว15นาทีอ่ะก็คืออย่างเช่นว่าถ้าพระอาทิตย์ตกตอน 6:30 ใช่ไหมพอประมาณ 6:45 เราจะได้ท้องฟ้าที่สวยที่สุดอันเนี้ยต้องคอยดูเลยนะห้ามพลาดอ่ะคือสมมุติว่าถ้าเกิดเรามาสายอะไรอย่างงี้เราอาจจะ late ได้แต่ว่าเราควรจะได้กดถ่ายช่วง 6:45 อันนั้นจะดีที่สุด รอจังหวะเนี่ยเราก็จะได้ไฟจากรถตุกๆอ่ะเวลาที่เขามากลับรถใช่ไหมมันก็จะได้ไฟเป็นสีๆอย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยได้สีเขียวมาด้วยมีรถเมล์มา เราก็กดไปเรื่อยๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเลือกภาพมาลงที่ Photoshop กัน เดี๋ยวดูดิ อันนี้เป็นไฟจากรถเมล์ ตอนนี้มันจะค่อยๆเริ่มมืดลงเรื่อยๆเราต้องคอยแบบสังเกตแล้วก็ปรับค่า speed shutter ให้มันช้าลงเพื่อที่ภาพเราจะได้ไม่มืดอย่างเงี้ยเราก็ปรับ ไปอีกกึกหนึ่งขอปรับ white balance ลงสักหน่อยนะจากเมื่อกี้ที่ตั้งไว้อะก็จะลดลงเป็น 5,500K แล้วก็ยัง shift blue เหมือนเดิม นี่นะปรับลง โอเคนะ จะได้ประมาณนี้ตอนนี้ฟ้ามันแบบน้ำเงินเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มตรงแล้วเบนก็จะพอแค่นี้ก็คิดว่าตัวเองได้ภาพ base ที่เป็นท้องฟ้าแล้วแล้วก็ได้ภาพไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาภาพเนี่ยไปนั่งทำ Lightroom และ Photoshop กันเลย
กลับมาถึงบ้านกันแล้ว เรามาทำภาพกันดีกว่า เริ่มต้นที่ Lightroom กันเลย ตอนนี้พี่เบนก็คือเลือกภาพมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพ base ของเรา ซึ่งอันนี้เราก็เก็บมาได้ตอน 6:45 นาที ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเนี่ยสวยที่สุดเลย เหมือนอย่างตอนที่บอกไปเมื่อต้นคลิป เราก็เลือกภาพนี้มาเพราะว่าพี่เบนนะเห็นว่าตรงท้องฟ้ามันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ยังมีแซมม่วงๆตรงด้านล่างนี้รู้สึกว่ามีหลายสีก็เลยเลือกภาพนี้ในช่วงเวลา 6:45 มา และภาพนี้ก็ถ่ายที่ระยะ 20 มม.นะ เลนส์ 16-35 บิดไปที่ 20 อันนี้ก็เป็นภาพ base ของเรา ส่วนภาพอื่นๆเนี่ยที่เป็น 1 ดาวเนี่ย เหล่านี้ก็คือจะเป็นภาพไฟที่เดี๋ยวเราจะเอามาซ้อนกันใน Photoshop เนาะ สำหรับใน Lightroom เราก็จะทำเฉพาะภาพ base ก่อน แล้วก็ sync setting ทุกอย่างไปที่ภาพไฟ เริ่มต้นจากเราก็มาเลือกที่ Lens Correction แล้วก็ติ๊ก Remove Chromatic Aberration แล้วก็ Enable Profile Correction นะ แล้วก็มาที่ Detail แล้วก็เพิ่ม Sharpen พี่เบนก็เลือกประมาณ 70 เรียบร้อย เราก็มาที่แท็บ Basic กันเลยสำหรับแท็บ Basic เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราจะแก้ไขอะไรที่ภาพนี้บ้าง เราก็ค่อยๆไล่แก้ทีละจุดเริ่มต้นจาก white balance เลยละกัน อันเนี้ยพี่เบนรู้สึกว่ามันมีความส้มมากไปนิดนึง ก็ขอปรับถอย white balance ลงมาหน่อยเอาประมาณนี้ มันก็ทำให้แบบตรงเมฆเนี่ยมันมีสีน้ำเงินมากขึ้นอะไรเงี้ย สิ่งที่อยากจะแก้ต่อมาก็คือไฮไลท์ ขอลดไฮไลท์ลงหน่อย พวก detail ต่างๆอะไรเงี้ยมันจะได้กลับมา เพราะว่าเราลาก speed ยาวแสงมันก็จะถูกดูดเข้ามาเยอะ แล้วมันก็จะมีความจ้า พอเราลดไฮไลท์ลง พวก detail ในภาพก็จะกลับมา แล้วก็เพิ่มความสว่างนิดนึงมาปรับที่ white ปรับแค่นี้พอ แล้วก็สำหรับ black เนี่ยจะลากไปทางซ้าย ถ้าลากไปทางซ้ายเนี่ยถนนมันจะมีความมืดขึ้นเห็นไหมเนี่ยลองสังเกตที่ถนนมันจะมีความดำลงมาอีกนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไฟมาวางซ้อนกันตรงถนนเนี่ยไฟมันจะได้มีความเด่นขึ้นมา เพราะว่าตัวแสงไฟที่อยู่บนถนนที่มืดดำเนี่ยมันก็จะมีความเด่นขึ้นไปอีกโอเค ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนอะทีนี้สำหรับตรงท้องฟ้าเนี่ยอยากจะเพิ่ม clarity เข้าไปหน่อย เพราะว่าพี่เบนอยากจะเน้นให้มันเห็นเมฆเป็น shape มีความชัดเจนของเมฆขึ้นมาเงี้ยก็ปรับไปที่ Clarity โอเคเรียบร้อยสำหรับแท็บ Basic ก็จบไป step ต่อมาเนี่ยพี่เบนก็จะมาที่แท็บ Color เนาะเลือกให้เป็น All แล้วก็มาปรับกัน จุดที่อยากจะปรับสำหรับแท็บ Color เนี่ยตรงวัดสุทัศน์ด้านซ้ายเนี่ยคือรู้สึกว่าวัดสุทัศน์มีความแสงจ้าไปนิดนึง อยากจะลดแสงสีส้มลง แล้วก็มาที่ Luminance แล้วก็เลือกตรงแท็บ Orange เลื่อนมาทางซ้าย ลองสังเกตตรงหลังคาวัดสุทัศน์นะ detail มันจะค่อยๆกลับมาเอาประมาณนี้ ถัดมาตรงเสาชิงช้าเนี่ยอยากให้สีแดงอ่ะมันมีความสว่างมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันยังอยู่ในเงามืด พี่เบนก็มาที่แท็บ Red แล้วก็เลื่อนไปทางขวา ให้มันมีความแบบ glow ขึ้นมาตรงสีแดง โอเค ประมาณนี้เรียบร้อย ทีนี้สิ่งสุดท้ายที่อยากจะทำในภาพ base เนี่ยก็คือการเพิ่มแสงสว่างเป็นจุดๆ เราก็จะมาเล่นที่ Radial Filter กัน กดเลือก Radial Filter แล้วก็ปรับ Exposure แล้วก็วงไปในจุดที่เราต้องการปรับ อันนี้เนี่ยพี่เบนอยากใส่ตรงเสาชิงช้าหน่อยเพราะว่ามันมีความมืดเนี่ยเราก็วงเข้าไปเลย วงไป ประมาณนี้ แต่ถ้ารู้สึกมันดูแบบสว่างเกินไปเราก็มาลด exposure ลงตรงนี้นะ เอาให้มันดูแบบมีความเป็นธรรมชาติอะอย่าใส่เยอะประมาณนี้ แล้วก็อยากจะเพิ่มตึกตรงนี้ด้วย ตึกข้างล่าง เพิ่มนิดนึง นิดเดียว แล้วก็ด้านนี้ ไม่เยอะไม่เยอะเพิ่มนิดนึง พอให้มันรู้สึกว่ามันมีความสว่างไสวอะไรเงี้ยโอเคสำหรับภาพ base จะทำเท่านี้ นี้เรามาดู before after กันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือปรับเรียบร้อยแล้วทางด้านขวา ทางด้านซ้ายเราก็ยังไม่ได้ปรับ โอเคนะ ถ้างั้นเราก็จะ sync setting เหล่านี้ไปที่ภาพไฟที่เราเลือกเลย ด้วยการที่เราเลือกภาพ base ของเราเป็นภาพแรก แล้วก็มากดปุ่ม Shift ค้างไว้นะ แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายที่ภาพสุดท้ายที่เราต้องการจะเลือก มันจะ select all มาเลยแบบนี้ เสร็จแล้วก็กด Ctrl Shift S Synchronize Setting ก็จะเด้งขึ้นมา พี่เบนก็จะเลือกเป็น Check All ไปเลยเนาะ ให้มันแบบ sync ทุกอย่างเข้าไปที่ภาพไฟของเราแล้วก็กด Synchronize โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็ Setting ของภาพ base เนี่ยก็ไปสู่ภาพไฟของเราทั้งหมดแล้วเนี่ยนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็จะ Export ภาพทั้งหมดแล้วก็เอาไปซ้อนกันใน Photoshop กด Ctrl Shift E เพื่อ Export แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่แล้วกันนะเป็น lr-export นี่แล้วก็กด Export เลย ทั้งหมด 12 ไฟล์นะ โอเค ตอนนี้ Export เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็มาดูที่โฟลเดอร์ของเราก็คือ lr export step ต่อไปของเราก็คือเราจะเปิด Photoshop ขึ้นมา แล้วก็ลากภาพ base ลงมาที่ Photoshop ก่อน ภาพ base ของเราก็คือเบอร์นี้ 749 เนี่ยนะ เสร็จปุ๊บเราก็ ลากภาพไฟเนี่ยมาซ้อนกัน ใช้วิธีการลากอย่างนี้เลยลงมาปึ้ม แล้วก็กด enter จากนั้นเราก็เลือกที่ blend mode ตรงเนี้ย เลือกให้เป็น lighten แบบนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็มาที่ add layer mask กด alternate แช่นะ แล้วก็จิ้มที่ layer mask ให้มันเป็น mask สีดำ เพื่อที่เราจะเอาแปรงสีขาวเนี่ยปาดเปิดเฉพาะไฟขึ้นมา เราก็มาเลือกตรง brush tool ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกให้มันเป็นสีขาวแบบนี้ กดย่อขยายแปรงด้วยการกดบอใบไม้ลอลิงนะ อันนี้พี่เบนก็จะขยายแปรงก็กดตรงตัวลอลิงเนี่ยจะกดย่อก็กดตัวบอใบไม้ เอาแปรงขนาดประมาณนี้ แล้วก็ปาดลงไปเลย เอาเฉพาะตรงไฟ เมื่อกี้เราจำได้ว่าไฟมันอยู่ประมาณไหนพี่เบนก็ปาดเฉพาะตรงส่วนนั้น นี่ เอาแค่นี้พอ นี่แหละก็เป็นวิธีการสอนภาพไฟ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเราพอใจกับภาพของเรา ถ้างั้นเดี๋ยวพี่เบนไปทำ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภาพ Final Image กัน โอเค ตอนนี้เราก็ซ้อนไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาทำการรวม layer กันเลย ด้วยการกด Ctrl Shift E ปุ๊บ layer ก็จะถูกรวมเป็น layer เดียวเลย แล้วก็กด Ctrl S เพื่อ save เราก็เลือกเป็น Max เลย เลือกเป็น 12 เลย แล้วก็กดโอเค ปึ๊บ โอเค ก็เรียบร้อยเนอะที่เราทำภาพไฟรถวิ่งไปให้ดูเมื่อกี้นี้ การถ่ายก็ไม่มีอะไรมาก เราก็ออกไป แล้วก็ไปเก็บภาพมา แล้วก็เอามาแต่งใน Lightroom แล้วก็ซ้อนไฟใน Photoshop ก็มีแค่นี้ดูไม่ยากเลยเนาะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำตามกันดูได้ ไปถ่ายที่เสาชิงช้าเนี่ยพี่เบนว่ามันเป็นที่ที่ตากล้องเขาไปฝึกถ่ายกันเยอะมาก ที่ไปวันนั้นน่ะก็มีตากล้องไปถ่ายกันเต็มเลย โอเคเนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะ ก็สามารถเข้ามาสนับสนุนพวกเราได้ที่ www.ilovetogo.com/shop นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย